สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับเซลล์เมย์สายเปย์นะคะ แล้ววันนี้ที่เมย์ใส่เสื้อตัวนี้ค่ะ มันมีความหมายค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้านะคะ ควักเงินสดออกมาจะซื้อรถยนต์ค่ะ เสื้อตัวนี้จะได้ออกมาทำงานนะคะ เขาอ่านว่าสดหรือผ่อน แต่ว่าวันนี้นะคะ ลูกค้าจบสดค่ะ พี่เพนนะคะกับพี่มนูนะคะ ซื้อเงินสดรถรีโวค่ะ คันนี้ค่ะ ไม่เคยพูดหลายครั้งแล้วว่า รถรุ่น Entry ใช้งานได้แล้ว แต่รุ่นที่จบนะคะ หรือเรียกว่าท็อปที่ไม่ใช้คำว่าท็อปได้เลย เพราะว่าในปีปีนึงเนี่ยท็อปคือ high นะใน Prerunner Revo D ค่ะ แต่ขายน้อยมาก ปีหนึ่งจะขายไม่เกิน 2 คัน แต่รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น mid ที่ปีหนึ่งเรียกว่าท็อปเลยด้วยราคาด้วยออปชั่นที่มันจบแล้วค่ะ ในรุ่นนี้ค่ะ พี่มนูเลือกรับนะคะ Revo Prerunner D ค่ะ รุ่น 2.4 รุ่น mid นะคะ ราคา 891,000 บาทค่ะ ในสี Attitude Black Mica เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถึงเงินสดมาแล้วคุณได้อะไรกลับไปเป็นของแถมนะคะ ได้เป็นแสนเหมือนกันค่ะ วันนี้ก็จบล้านเป็นล้านเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะด้านหน้ารถยนต์ค่ะ เราให้ดูความสวยงามรอบคันก่อนรถยนต์สีดำนะคะ ช่วงนี้สีดำก็มาแรงมาก เพราะว่า เวลาที่สีดำมาอยู่กับ Prerunner มันหล่อเท่เข้มดุดันนะคะ คันนี้ค่ะจะเป็นรถยนต์ที่ภายนอกนะคะ ตกแต่งนะคะ เป็นชุด rally package แล้วเป็น Rocco นะคะ ในรุ่น mid นะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้แล้วนะคะ เสริมความปลอดภัยทุกการขับขี่เลยนะคะ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 2 จุดนะคะ ก็จะทำงานเวลาที่เขาเซ็นเซอร์ว่ามีสิ่งกีดขวางนะคะ ใกล้ภายในระยะ 30 เซนติเมตรนะคะทำให้รถยนต์คันนี้มีเสียงเตือนแล้วก็มีจอเตือนด้านในนะคะ แค่จอดติดไฟแดงมาเซฟจ้างใกล้เราเขาก็เตือนเราแล้วค่ะ save เราขนาดนั้นเลยล้ออัลลอยสีสวยมากเลยลายเนี่ยเรียบหรูลายนะคะดำกลึงกับเงินแบบนี้ค่ะ ซึ่งเป็นที่ใฝ่ฝันของสาวกโตโยต้ามากเลย บางทีเนี่ยซื้อรุ่นอื่นแต่อยากได้ล้อรุ่นนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ประกบกับยาง Bridgestone ค่ะ Highway Terrain นะคะ เพราะเขาตีความว่ารถรุ่นนี้นักธุรกิจใช้งานแล้วค่ะ ได้รับความนุ่มนวลในการขับขี่นะคะ ประกบกับชุดแต่งนะคะ สีดำเนี่ยพอมันดูกับชุดแต่งมันดูเข้มมากเลยเนอะสิ่งที่เราใส่ให้ค่ะ ตัวนี้ค่ะมือจับแบบสปอร์ตนะคะ ดูแพงค่ะ เพราะว่าแพงที่สุดแล้วในรุ่นนะคะ กันกระแทกด้านข้างค่ะ พี่มนูนะคะเขาเลือกไว้เพราะว่าเขาอยากจะ save ตัวรถรถยนต์คันนี้สีดำสวยนะคะ แต่ว่าเป็นรอยได้ง่ายที่สุดค่ะ ก็เลยปกป้องตัวรถด้วยกันกระแทกด้านข้างของโตโยต้านะคะ ฟิล์มกรองแสงเซรามิกรถที่ไม่ได้ขับนะเลยติด 80 รอบคันเลยค่ะ แล้วก็กันสาดข้างนะคะของโตโยต้าค่ะ รอบคันในรถคันนี้นะคะมีเพิ่มเติมเป็นฝาถังน้ำมันนะคะ เวลาที่เราไปเติมน้ำมันนะ เด็กปั๊มเขาจะได้มาสัมผัสกับตัวรถเรานะคะ มีตัวนี้ save ไว้แล้วก็หล่อด้วยค่ะ ด้านบนนะคะ roll bar เสริมความแข็งแกร่งด้วย roll bar ตัว OUTLANDER ตัวนี้ค่ะ roll bar นะคะก็จะบอกว่า OUTLANDER เป็นแบรนด์ 4 wheel นะคะ การตกแต่งที่ดังที่สุดในประเทศไทยนะคะ มาตรฐานของตัว roll bar เขาก็สุดๆอยู่แล้วค่ะ การทำสีนะคะ ความแข็งแกร่งตัวนี้ค่ะ ยกให้เลยแล้วก็ใช้งานได้เลยนะคะ ที่เพิ่มมาค่ะ รถคันนี้นะคะ ถึงเป็นรุ่น mid เนี่ยมีเซ็นเซอร์ถึง 4 จุดแล้วลูกค้าบอกว่าแต่พี่อยากได้ตัวกันชนท้ายของ R1 เพราะว่าตอนที่เมย์รีวิวกันชนท้ายตัวนั้นหล่อมากค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ สามารถใส่กันชนท้ายของตัว OUTLANDER ได้ด้วยรุ่นท็อปนะคะ ตัวนี้เวลาถอยเนี่ยจะมีไฟหรี่โชว์ด้วยนะคะทำให้เห็นแสงสว่างภายในกล้องเลยกลางค่ำกลางคืนใช้ได้หมด ลากจูงเพื่อนร่วมทางก็ยังได้ค่ะ แล้วก็ที่เท่ๆเลย ด้านหลังแบบนี้ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้เรานะคะ เพราะว่าเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กกล้าแข็งแกร่งมากๆจะบอกว่าสุดยอดเลยที่พี่เขาเลือกแต่งรถค่ะ ตัว Mid เนี่ยเวลาเปิดปิดนะคะ เมย์ก็จะติดผ่อนแรงฝาท้ายให้ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูตรง roll bar กันนะคะ ว่าใช้งานแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การใช้งานของตัว roll bar เนี่ยก็สามารถวางของได้ค่ะ ลูกค้ามีตัวเชือกร้อยตรงนี้นะคะ สามารถไปติดตั้งตะแกรงเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็มีมือจับตรงนี้ค่ะ วัสดุคือเข้ากับตัวสีดำเป็นอย่างดีเลยที่เขาทำมาเป็น power coating เนี่ยจะบอกว่าสวยงามหรูหราค่ะเหมาะกับรถราคานี้ค่ะ รอบคันนะคะของตัว Prerunner รุ่น Mid นะคะที่ให้ไปทั้งหมดทั้งหมดฟรีนะคะ แล้วก็ยังมีสิ่งที่ไม่ได้ตกแต่งด้วยแต่เป็นของแถมเพิ่มเติมนะคะ ประกันภัยชั้นหนึ่งจดทะเบียนกรุงเทพล็อกเลขสวยต่างๆนานานะคะ จะบอกว่านี่เป็นการบริการของเมย์นะคะ ซื้อรถทั้งทีค่ะ Prerunner ดีนะคะ ซื้อกับเมย์ดีที่สุดค่ะ แล้ววันนี้นะคะเงินสดจบไปแล้วค่ะ 891,000 นะคะ กับของแถมนะคะ รวมแล้วเป็นล้านเลยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามค่ะฝากเบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรเมย์ค่ะ 0821989939 นะคะ เบอร์โทรเซลล์แหม่มใจดีค่ะ 0867576999 Line add นะคะ Line add รถโตโยต้าค่ะ ให้คุณไม่พลาดโปรโมชั่นรถยนต์นะคะ ทั้งตัว Prerunner และทุกๆรุ่นค่ะของโตโยต้าค่ะ ช่อง YouTube รถโตโยต้านะคะ ไปเจอรีวิวรถยนต์ยาวๆได้ที่นั่นค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ